อ่าครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับปุ้มกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันหยุดยาวนะครับหลายๆท่านก็คงหยุดพักผ่อนอยู่บ้านกันนะครับหรือบางคนนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ก็อาจจะไปทำงานนะครับก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้นะครับปุ้มมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเจ้า HONDA LEAD หนึ่งสองห้า มานำเสนออีกแล้วนะครับ จะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาตามกันนะครับ ครับก็ขอเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับปุ้มมีทั้งหมดสามประเด็นนะครับประเด็นแรกเลยนะครับปุ้มจะมานะครับอัปเดตนะครับว่ารถปุ้มนะครับ ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับล่าสุดนะครับล่าสุด นะฮะที่ปุ้มทำมานะครับมีอะไรเพิ่มเติมจากคราวก่อนที่ปุ้มได้อัปเดตไปนะฮะ ส่วนประเด็นที่สองนะครับก็จะมาพูดถึงนะครับว่าใน ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยฮะตัวรถ HONDA LEAD สอง วาล์วที่ปุ้มใช้อยู่นะครับ มีปัญหานะฮะ ข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับที่เราต้องตาม เกาะกระแสกับเจ้าตัวรถ HONDA LEAD สอง วาล์วนะครับเพื่อจะได้เป็นข้อสังเกตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับส่วนประเด็นที่สามนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับทั้งนูโรทั้งอะไรต่อมีอะไรนะครับพายุเข้านะครับบางคนก็เจอน้ำท่วมนะครับบางคนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าบ้านอยู่ในโซนนั้นนะฮะหรือว่าบางคนทำงานใช้งานนะครับแล้วก็รถต้องไปลุยน้ำท่วม ปุ้มจะมาพูดถึงการแก้ไขนะฮะ ว่าหลังจากที่เราผ่านหน้าฝนมาแล้วเนี่ยรถเราต้องมีการ Service อะไรบ้างนะครับในการแก้ไข นะครับตัวรถนะฮะให้มันกลับมาใช้งานได้ตามสภาพที่มันปกตินะฮะหรือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยถึงประเด็นแรกกันเลยนะฮะเรื่องการอัปเดตข้อมูลตัวรถนะครับเกี่ยวกับเจ้า HONDA LEAD นะฮะว่าปุ้มได้ไปใส่อะไรอะไรมาเพิ่มบ้างนะครับแล้วก็ ทำอะไรไปบ้างแล้วล่าสุดนะฮะเพื่อนๆจะได้เป็น guideline นะฮะว่าอยากจะทำตรงนั้นตรงนี้นะฮะ ก็จะได้เอาไปดูแล้วก็ไป adapt ใช้หรือปรับใช้กับรถของเพื่อนๆนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันครับ อ่าครับก็เข้าเรื่องแรกกันเลยนะครับที่ปุ้มอัปเดตนะครับเกี่ยวกับอะไรแต่งของรถนะครับว่าปุ้มได้เสริมอะไรไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันทีละส่วนเลยแล้วกันเริ่มจากชุดหน้าก่อนละกันนะฮะ ก็ ชุดหน้านะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องยางนะครับที่ปุ้มไปเปลี่ยนมานะครับจากของเดิมเลยนะครับที่ตอนนั้นปุ้มใช้อยู่มันจะเป็นของติดรถเลย Urban Master นะครับของ ไอ อาร์ ซี นะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตลายยางนะครับ อ่าพอจะเดาออกกันไหมครับว่าเป็นลายยางของยี่ห้ออะไร Pirelli Angel Scooter นะครับลายนี้ นะครับส่วนยางหน้าเนี่ยปุ้มรัดด้วยนะครับ อขอบหนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบทับสิบสองนะครับเพราะว่าขอบเดิมเนี่ยมันจะเป็นเก้าสิบ เก้าสิบนะครับสิบสองนะครับปุ้มก็เปลี่ยนให้หน้ายางมันมันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็มีแก้มที่เตี้ยลงนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีเนื้อเนื้อสัมผัสที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนยางหลังนะครับ ยางหลังนะครับปุ้มก็เปลี่ยน นะครับแต่ว่ายางหลังมันจะเป็นสเปคเดิมนะครับยางหลังมันจะเป็นหนึ่งร้อยทับเก้าสิบขีดสิบนะครับก็ตามสเปคของตัวรถเลยนะครับ อันนี้ก็คือที่เปลี่ยนมาก็จะเป็นยาง Pirelli นะครับ คู่หนึ่งเลยนะฮะถามว่าราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเนี่ยก็เพื่อนๆก็น่าจะพอทราบกันอยู่นะครับก็ตกประมาณ สามพัน นิดๆนะฮะ ก็สำหรับร้านยางเนี่ยที่ปุ้มไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวไว้ปุ้มจะไปอัปเดตนะครับว่าปุ้มไปทำที่ไหนให้แล้วเดี๋ยวปุ้มก็จะไปถ่ายให้เลยว่าที่ร้านที่ปุ้มไปทำเนี่ยก็เหมือนกับเป็น guideline แล้วกันแนะนำว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนราคาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวก็จะไปทำให้คราวหน้าแล้วกัน แล้วก็มาถึงอีกจุดหนึ่งที่ปุ้มเพิ่มเติมมานะครับ จากคราวก่อนนะครับจริงๆข้างหน้ามันก็เป็นจุดที่ปุ้มเพิ่มเติมไปแล้วแต่ทีนี้ที่ปุ้มไปเพิ่มเติมมันก็จะเป็นไฟท้ายนะครับที่ปุ้มไปเพิ่มเติมมานะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูรวมๆกันละกันนะครับเดี๋ยวปุ้มเปิดไฟให้ดูก่อนละกันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่ไฟ พอจะสังเกตไหมครับ อ่า ไฟหน้านะครับปุ้มนะครับจะเป็นไฟหรี่เลี้ยวนะครับนะครับ มันจะได้รับกับตัว V shape ที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เสริมขึ้นไปข้างบนนะครับไฟมันจะได้ดูเต็มนะครับ อันนี้คือปุ้มก็ทำมาตั้งนานแล้วตัวนี้นะครับส่วนที่ปุ้มเพิ่มมาจริงๆนะครับก็จะเป็นด้านท้ายนี่เดี๋ยวพามาดู นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมครับ อ่าใช่ครับตรงช่วงของไฟเลี้ยวนะฮะมันจะเป็นสีแดงนะฮะซึ่งปุ้มได้ไปเพิ่มเติมนะครับก็คือใช้ไฟหรี่เลี้ยวนะครับแดงส้มนะครับเอามาใส่นะครับ มันก็จะดูเต็มมากขึ้นนะครับจากตอนแรกที่มันจะมีแค่ขีดตรงกลางอย่างเดียวนะครับทีนี้พอเราเวลาเราขี่ทางไกลๆเนี่ยรถมันจะได้ดูว่ามันมีไฟที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับไฟแดงนะครับเวลารถที่เขาขี่มาตามหลังเราเนี่ยเขาจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะครับ อันนี้ปุ้มจะไปเปิดไฟพามาให้ดูนะครับว่ามันติดยังไง นี่ครับพอเราเปิดพามาปุ๊บมันก็จะติดปกตินะครับแล้วปุ้มก็จะมีไฟตาแมวด้วยนะฮะข้างล่างเพิ่มมาอีกสองดวง เป็นไงครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็สั่งทาง Lazada ได้เลยนะครับไฟหรี่เลี้ยวชุดนี้นะครับแล้วก็ อาจจะติดเองได้ถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่องไฟนะครับแต่ถ้าเกิดติดเองไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ไปหาร้านที่เขารู้เรื่องระบบไฟนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งขึ้นมานะครับก็จะได้ ไฟท้ายเต็มแบบนี้เลยนะฮะ ก็ คราวก่อนนี่คือผมก็อัปเดตไปแล้วว่ารถผมมีอะไรเพิ่มเติมมากนี่แล้วก็มี ทำนี่ครับ กันท่อนะครับกันร้อนนะฮะที่ผมไปเปลี่ยนมานะครับจากของเดิมของเดิมนี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตของตัวเองก็จะน่าจะพอทราบอยู่นะว่ามันเป็นแบบไหนนะครับนี่ปุ้มก็ไปเอาของ Honda Click ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Click หนึ่งสองห้านะครับมา adapt ใส่นะฮะก็อันนี้ก็คือลงไปแล้วเขาเขาก่อนนะครับสำหรับที่ลงคลิปไป นะฮะ ก็โดยรวมก็ของเดิม ที่ปุ้มเคยอัปเดตไปคราวก่อนก็ยังอยู่นะฮะก็มีเพิ่มเติมมาเรื่องยางกับไฟนะครับ อันนี้ที่ปุ้มไปทำมานะครับ ในอนาคตจะมีอะไรที่เพิ่มเติมอีกเดี๋ยวไว้ปุ้มมาอัปเดต ต่อไปแล้วกันครับก็สำหรับคลิปอัปเดตนะฮะปุ้มก็บอกคร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะว่าปุ้มอัปเดตไป มีสองอย่างสามอย่างเนี่ยครับประมาณนี้แหละอ่าก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงประเด็นที่สองกันนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องอ่าข้อดีข้อเสียของเจ้า Honda Lead นะครับปุ้มจะขอพูดถึงข้อดีของตัวรถ Honda Lead ก่อนนะครับ สำหรับปุ้มเองนะครับก็เอาจากประสบการณ์ตรงของปุ้มแล้วกันนะฮะก็คือข้อดีนะฮะรถคันนี้มันมีขนาดเล็กนะฮะเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับตอบโจทย์ตรงที่ว่า เวลาปุ้มวิ่งใช้งานเนี่ยส่งเอกสารหรืออะไรก็ตามมันสามารถซอกแซกได้ดีใน สถานการณ์รถติดๆนะฮะทำให้เราคล่องตัวนะฮะแล้วก็ขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยมันค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับข้อดีต่อมาก็คือ U-Box ใต้กล่องเนี่ยครับสามสิบเจ็ดลิตรนะฮะ ที่มันมีพื้นที่ซึ่งอันนี้ตอนเขาโฆษณาสำหรับ gadget สำหรับคนมีของนะฮะก็ ถือว่าช่วยได้เยอะนะฮะต่อมาเลยก็จะมี rack ท้ายนะฮะที่เขาให้มาแล้วจะเป็น rack ที่ติดมากับโรงงานเลยนะฮะสามารถมาเพิ่มเติมกล่องขนาด เท่าไหร่ก็ได้ตามใจเราเลยนะฮะอย่างปุ้มก็ใช้สี่สิบเจ็ดลิตรอยู่นะฮะก็สามารถใส่เอกสารเพิ่มเติมไปได้ก็เป็นข้อดีที่ ถือว่าดีมากครับ ต่อมาเลยก็จะเป็นเรื่องของเก๊ะนะฮะที่อยู่ด้านหน้านะฮะเก๊ะของเจ้า Honda Lead เนี่ย ถือว่าช่วยได้เยอะนะฮะสามารถใส่โทรศัพท์ใส่ขวดน้ำเล็กๆได้ขวดหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี มาให้นะฮะแล้วเวลาเราขี่รถทางไกลๆก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำ จะไม่มีกินนะฮะแล้วก็แบตจะชาร์จไม่เต็มนะฮะเพราะว่ามีพอร์ตชาร์จมาให้นะครับข้อดีต่อมาก็คือถังน้ำมันนะครับที่ให้มาถึงหกลิตรนะฮะเราอยู่ด้านหน้าทำให้เราไม่ต้องเปิดเบาะในการเติมน้ำมันนะฮะเวลาเราใช้งานนะครับก็เป็นข้อดีที่ผมถือว่าเขาคิดมาแล้วถือว่าตอบโจทย์เลยนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของกระจกนะฮะมองมุม อาจจะแบบองศายังไม่ดีนะฮะแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับในระดับหนึ่งเลยฮะ ต่อมาเรือนไมล์ด้านหน้านะครับเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอลนะฮะจอเล็กๆนะฮะซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดนะฮะก็อาจจะดูคล้ายๆเวฟนะฮะแต่ถือว่าใช้งานได้ได้ดีเลยนะฮะ ต่อมาเลยก็จะเป็นเรื่องของ floorboard นะฮะที่วางเท้าซึ่งให้พื้นที่มาเยอะนะฮะสามารถวางเท้าได้เต็มทำให้เวลาเราขับขี่ใช้งานในระยะทางที่มันไกลๆหรืออะไรเงี้ยเราสามารถวางเท้ามีพื้นที่ในการวางเท้าแล้วทำให้เราขี่โดยที่ไม่เมื่อยมากนะฮะก็ช่วยได้เยอะนะฮะ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับข้อดีของเขา นะครับทีนี้ก็จะมาว่าเรื่องข้อเสียเลยละกันข้อเสียนะครับที่ปุ้มเจอจากตัวเองนะฮะที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเซตช่วงล่างของ Honda ซึ่งมานิ่มตั้งแต่แรกนะฮะมันทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันยวบยาบยวบยาบแล้วก็ support มันไม่ค่อยดีนะฮะก็อาจจะต้องไปปรับเซตเพิ่มในการที่จะทำ โช้คหน้าใหม่นะครับโช้คหลังใหม่นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้ในระดับที่น่าพอใจเลยนะฮะ ก็มันก็เป็นข้อเสียที่เราต้องไปแก้ไขนะฮะก็คือปรับเซตโช้คโช้คเอานะฮะแล้วแต่เพื่อนเลยว่าจะไปเลือกใช้โช้คยี่ห้ออะไรยังไงนะฮะก็ต้องไปดูเอา ต่อมาก็เป็นเรื่องเบรกนะฮะเบรกซึ่งจานเบรกเขาเล็ก นะครับทีนี้พอมันจานเบรกเล็กปุ๊บ ไอเบรกคาลิเปอร์เนี่ยมันก็จะจับ ไม่ค่อยอยู่นะฮะอาจจะดังคืดคืดคืดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยมันดังมาจากอะไรก็เนี่ยนะฮะเพราะว่าด้วยที่ว่าจานเบรกมันเล็กเวลาเราเบรกหนักๆนะฮะมันก็เลยทำให้มัน ต้องใช้แรงกดค่อนข้างเยอะมันก็จะมีผลต่อจานเบรกนะฮะทำให้มันร้อนไวนะฮะอาจจะจับเบรกไม่อยู่นะฮะแล้วมันมี combine เบรกเข้ามา ถามว่าดีไหมก็ดีฮะแต่ว่า combine เบรกเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานเองด้วยนะครับว่าใช้แล้วถนัดหรือไม่ถนัดนะครับก็ต้องไปว่ากันนะครับก็ให้เป็นข้อสังเกตไว้ละกันนะครับส่วนเรื่องเรื่องเบรกหลังเนี่ยส่วนเรื่องเบรกหลังเนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่ยังพอช่วยประคองเบรกหน้าได้ นะฮะก็ รวมๆแล้วมันก็ยังยังมีข้อเสียของมันอยู่นะฮะเพราะว่าด้วยด้วยขนาดของเบรกเอง นะฮะมันเบรกไม่ค่อยอยู่ก็ต้องไปหาวิธีแก้ก็คืออาจจะต้องไปซื้อผ้าเบรกที่มันดีกว่านี้เพิ่มนะฮะในการที่จะใช้ในการเบรก นะฮะ แล้วก็มาต่อมาก็คือเรื่องล้อซึ่งมีขนาดเล็ก ก็อยากให้เพื่อนๆระวังนิดนึงในการขับขี่นะฮะเพราะว่าล้อมันเล็กกว่าชาวบ้านเขาแต่อาจจะมีขนาดยางที่มันเป็นเรเดียลนะฮะช่วยมานะฮะทำให้เวลาเราตกหลุมหรืออะไรเงี้ยก็ยังพอ support ไปได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่อยากให้ตกนะฮะเพราะว่าด้วยล้อมันเล็กพอตกแล้วอาจจะเสียการทรงตัวอาจจะทำให้รถล้มได้อย่างที่ผมเคยเจอก็ก็เคยมีมีมาแล้วนะฮะ ก็ น่าจะประมาณนี้แหละฮะนะสำหรับข้อเสียนะครับ ก็ โดยรวมนะฮะถือว่ายังเป็นรถที่ ยังน่าใช้นะสำหรับปุ้มเพราะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมามันก็ช่วยปุ้มมาได้หลายๆเรื่องเลยในการ ทำงานนะครับ อันนี้ก็จะไปเป็นเป็นประมาณข้อดีข้อเสียนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาว่าถึงกันประเด็นสุดท้ายแล้วกันครับประเด็นที่สามนะครับเกี่ยวกับการ service รถนะครับหลังหน้าฝนนะครับหรือว่าไปลุยน้ำท่วมมานะครับ สำหรับท่านผู้ชายเองนะครับผมคิดว่าคงรู้อยู่แล้วนะฮะว่าสำหรับรถ automatic นะฮะหรือรถสายพานนะฮะจะต้อง service ยังไงนะฮะหรือว่าดูแลรักษายังไงแต่สำหรับคุณผู้หญิงเองคงอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะรถสายพานถ้าเกิดเสียแล้วจะต้อง แก้ไขยังไงนะครับในหลังจากที่เราไปลุยน้ำท่วมมานะเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันละกันนะครับก็สำหรับ ก่อนอื่นเลยนะฮะการจะเอารถเข้าศูนย์นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเข้าศูนย์ก็ต้องไปเช็คก่อนนะฮะว่าศูนย์มีคิวว่างเมื่อไหร่นะฮะสำหรับศูนย์ Honda เองนะครับแต่สำหรับปุ้มเองนะฮะจะหาร้านที่มีช่างที่รู้จักกันหรือว่าไว้ใจได้นะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับรถ automatic เนี่ยเยอะมากแล้วก็สามารถที่จะดูแลรถ automatic ของเราได้นะครับก็ให้เพื่อนๆไปหาร้านที่ไว้ใจได้นะครับ สองนะคือเช็คเรื่องอะไหล่ก่อนนะฮะจะเช็คได้ก็ต่อเมื่อเราถอดออกมาดูนะฮะว่าอะไหล่ชิ้นไหนเสียหรือไม่เสียบ้างนะครับทีนี้เราก็มาว่ากันเลยนะฮะถึงเรื่องการบำรุงดูแลรักษานะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับก็ให้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทุกครั้งหลังที่เราหลังจากที่เราไปลุยน้ำน้ำท่วมมาแล้วนะฮะ เราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเครื่องที่ใช้จะเป็นกึ่งสังเคราะห์หรือสังเคราะห์ร้อยก็ได้นะฮะแต่แนะนำว่าถ้าเป็นสังเคราะห์ร้อยได้ก็จะดีนะฮะก็เปลี่ยนถ่ายใหม่เลยนะฮะ หรือจะฝัดน้ำมันเครื่องก่อนก็ได้นะครับพอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปุ๊บน้ำมันเครื่องก็กลับมาใหม่แล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะแล้วเวลาเราติดเครื่องยนต์เราก็จะรู้เลยว่าเครื่องมันเดินเรียบเดินปกตินะครับส่วนที่สองเกี่ยวกับเรื่องชุดสายพานของเจ้ารถ automatic แบบนี้นะฮะก็คือให้ทางช่างที่เรารู้จักนะฮะถอดออกมาดูนะครับว่าสายพานเนี่ยมันอมน้ำไหมมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ดูชุดชามนะฮะชามเม็ดนะครับ ว่ามันสึกหรอขนาดไหนถ้าชามสึกก็ดูว่าจะแก้ไขได้ไหมถ้ายังพอแก้ไขได้ยังพอใช้งานอยู่ในในรอบที่ใช้งานได้ก็ ให้เขาทำความสะอาดแล้วก็นำชามนั้นกลับมาใช้ได้ส่วนเรื่องสายพานเนี่ยให้ดูว่าถ้าเราใช้งานเราต้องเรารู้อยู่แล้วว่ารถเราใช้งานมากี่หมื่นโลประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน โลเนี่ยสายพานมันควรจะเปลี่ยนแต่ถ้าอยู่ในระยะกลางๆเนี่ยก็ลองบีบสายพานดูนะด้านในของสายพานเราบีบดูเราจะรู้เลยว่ามันมีรอยแตกลายงาไหมถ้ามันมีรอยแตกสักนิดนึงหรืออะไรเงี้ยแสดงว่าสายพานมันเริ่มไปละก็ให้ทำการเปลี่ยนสายพาน ที่ปุ้มเช็คมานะครับศูนย์ สายพานนี่จะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะก็จะเป็นรหัส เค แซด อาร์ นะครับจะเป็นสายพานของ Honda Click เอามาสามารถเปลี่ยนใช้กับ Honda Honda Lead ได้นะครับส่วนเรื่องค่าแรงช่างก็ไปบวกเอาตามนั้นนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของชุดเม็ดนะฮะชุดเม็ดถ้ามันสึกหรืออะไรเงี้ยก็ดูว่าเม็ดมันสึกแล้วก็เปลี่ยนไปนะฮะก็จะมีกิ๊บหลังเต่านิดนึงนะฮะถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของชามสไลด์หลังหรือชุดคลัตช์นะฮะ ก็ควรจะถอดออกมาแล้วก็รื้อออกมาใหม่หมดเลยนะฮะแล้วก็ทำการล้างชุดคลัตช์นะฮะแล้วก็อัดจาระบีใหม่แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะโดยรวมๆนะฮะดูว่าอะไรตัวไหนเสียนะครับแล้วก็ ขอช่างให้ช่างบอกเลยว่าต้องเปลี่ยนตัวไหนบ้างแล้วก็ไปเช็คราคาอะไหล่แล้วก็มาว่ากันนะฮะแล้วก็ประกอบกับทั้งหมดเข้าไปนะฮะแล้วก็มาดูนะฮะว่าตอนเราสตาร์ทรถแล้วเนี่ยมันกลับมาเดินเรียบ ปกติไหมในชุดสายพานแล้วก็ชุดเครื่องนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับชุดเครื่องและสายพานส่วนที่ที่ต่อมาก็คือที่จะบอกคือเรื่องของเบรกหน้าและเบรกหลังนะฮะเวลาเราเบรกเนี่ยเวลาเราเจอน้ำท่วมมาจะมีการดังคลืดคลืดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถอดทำความสะอาดเพราะมันมีคราบฝุ่นคราบโคลนอะไรเงี้ยเข้าไปจับอยู่ในชุดคาลิเปอร์แล้วชุดเบรกนะฮะก็ถอดแล้วทำความสะอาดสักนิดนึงนะถ้าผ้าเบรกหมดก็เปลี่ยนผ้าเบรกไปเลยในคราวเดียวเลยนะฮะทั้งหน้าและหลังนะฮะเพื่อที่จะให้มันอยู่ในสภาพในการใช้งานได้ปกติ ก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ส่วน ตรงไหนนะฮะที่มันเป็นอย่างพวกขาตั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะจะมีเขาเรียกไงมันจะมี slide stand นะฮะจะมีสวิตช์ของมันอยู่แล้วก็หาโซเนกมาฉีดนิดนึงนะฮะเพื่อช่วยให้ขาตั้งมันกลับมาใช้งานได้ปกตินะฮะก็มันมีบางจุดนะฮะที่ต้องใช้โซเนกฉีดก็ฉีดได้เลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะในการดูแลรถหลังหน้าฝนนะครับก็คิดว่าท่านผู้ชายก็คงทราบดีอยู่แล้วนะฮะก็รับชมไปพร้อมกันนะครับก็ที่ปุ้มมาสรุปก็จะมีทั้งหมดสามเรื่องนะฮะก็คือปุ้มเพิ่มเติมอะไรบ้างอะแดปอะไรบ้างนะฮะในในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ส่วนที่สองข้อดีข้อเสียนะครับส่วนที่สามก็คือการ service หลังหน้าฝนนะครับก็สำหรับที่ได้รับชมไปแล้วนะครับถ้าเกิดชอบนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมช่องของปุ้มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับส่วนเรื่องราวต่อจากนี้นะฮะถ้ามีอะไรดีปุ้มจะไปหามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะฮะในอนาคตนะครับอาจจะไม่ใช่แค่ Honda Lead อย่างเดียวแล้วอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยก็ได้นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ